นี่เธอกำลังเล่นสงครามอะไรกับฉันอะทราย
สงครามอะไรเหรอคะ
ก็อยู่ดีๆมาทำดีกับฉัน จะไม่ให้ฉันสงสัยได้ยังไง
มันไม่มีสงครามอะไรทั้งนั้นละค่ะ มันก็แค่สัญชาตญาณ ของคนที่รู้ว่าหนีไปยังไงก็ไม่รอด งั้นก็ต้องทนอยู่ให้ได้ เพราะถ้าไม่ทน เตี่ยกับน้องก็จะเดือดร้อน ทรายขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ทราย ทราย นายริบดินนะ มันไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ทรายคิดนะ
คุณทำให้ทรายเห็นแล้วล่ะค่ะ ว่าในโลกนี้ คนที่เราคิดว่าดี อาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้น คนที่ทรายต้องการ ไม่ใช่คนดี แต่เป็นคนที่ไว้ใจได้
ทราย ฉันรู้ว่าทรายไม่ไว้ใจฉันแล้ว ก็เนี่ยอยู่ดีๆทรายมาซื้อขนมให้ฉันแบบนี้ จะไม่ให้ฉันคิดได้ยังไง ว่าทรายกำลังทำดีกลบเกลื่อนอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ทรายบอกแล้วไงคะว่าไม่มี
ทราย ฉันน่ะเลี้ยงทรายมาตั้งแต่เด็กๆ ฉันมั่นใจ ว่าไม่มีใครรู้จักทรายดีเท่าฉัน แม้แต่อาเกียง ต่อให้ทรายยืนหันหลังแบบนี้ ฉันยังรู้เลยว่าทรายคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าทรายบอกว่าไม่ ฉันก็จะเชื่อ ไปอาบน้ำเถอะทราย
ของ ของห่วงก็เธอคือดวงใจ และไม่มีวันจะยอมให้เธอไปจากฉัน เพราะทั้งชีวิตของฉัน ทั้งใจก็มีแค่เธอเท่านั้น ทั้งรักและห่วงเลยต้องทวงคืน ทั้งที่มันอาจ